ใช้ลำมวยทะ ไปบุญไปบุญ
ใบบุญมาค่ะนี่ค่ะเด็กหญิงใบบุ
สวัสดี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 กันสวัสดีกัน
ญ ใบบุญสวัสดี
โอ้ไม่ไม่มีอะไรให้เลยเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีอะไรให้เลย
ขโมยอ้อยก็ไม่ได้ไม่มีอะไรเลย
บุญบุญ
ไม่มีอะไรให้หนูเลยน่ะ ไม่มีอะไรให้หนูเลยน่ะ อ้อยเขาไม่มาส่งเหรอหรือยังไม่มา มีแต่หญ้า
พอเห็นคนเดินมาปุ๊บ พุ่งเข้าใส่เลย
เออ เมื่อวานหนูได้รับขนมเยอะไหมลูก
ไปหาสองสาวไหมคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับ
สองสาวเดี๋ยวเดินไปนะคะไม่รู้ว่าวันนี้สองสาวเข้าป่าไหม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไม่เข้า
ไม่เข้าใช่ไหมถ้าฝนตก
ถ้าฝนตกน้ำหลากนี้น่าจะไม่เข้า
อู้น้ำน้ำเหมือนเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ดูนะนั่นคืออะไร
รถเพียด
อ๋อลูกพี่เหรอ
ใช่แกบอกว่าแกไปเปลี่ยนรถมาเดี๋ยวแกจะไปเปลี่ยนรถแล้วก็กลับไปที่บ้านเป็นห่วงที่บ้าน
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
เพราะที่บ้านน้ำท่วม
เป็นกำลังใจให้พี่หยัดนะครับพี่หยั่ดป้าตุ้ยเนาะ
ใช พี่หยาดป้าตุ้ยเจเจตุ้ยก็เลยไม่ได้ลงมา
พี่ก็มานะครับ
เลย
จุดีพี่จุดี
อ๋อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะที่ประสบอุทกภัยตอนนี้เนาะ
เป็นกำลังใจครับ อ้าว
อาชัย
นี่ ใส่ใส่
อาชัยผมเปียกลืมหวีผมเลย
เดี๋ยวจะขอซูมหน่อยอ่ะโอเค
อะซุ่มน้อย
ขอซูมหน่อย
ซุ่มอาชัยน้อยกับอาแสนล้านหรือเปล่า
เฮ้ยใส่
โอ้ยขอบคุณดาวจากแม่ชุติมนนะคะ สองพันห้าร้อย ดวงนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน
เชียร์กันนะ มวยอะ มวยอะ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยทั้งคนและช้าง
เชียร์มวยอะ วันนี้พี่พอตักพอตั้งเลย
อ๋อ
ที่บ้านตีน้ำท่วม
เออบ้านพี่หยัดน้ำท่วมเคนนี่ อาใช่
เตอร์พี่เตอร์
อ๋อ พี่หยัดฝากเจเจตุ้ยตุ้ยกับน้องเคนนะให้อาหารช้าง
อืม
เพราะว่าต้องไปรีบไปดูบ้านก่อน
อาศัยงงอาศัยมันกันนี่รู้ว่าไอ้แสน
เออ ใช่อาชัยอาชัย
แสนชัยมวยไทยยิมนี่
อาชัยจุ๊บจุ๊บใส่พี่หยัดเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าพี่หยัดจะมาให้ของกิน
ใช่ใช่ ใช่
อาชัยชัย
ใช่กับอาจารย์ เออ
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวอันนี้ใบบุญจุ๊บตัวนะ
เออ อันนั้นนั่นอาศัยอาศัย
เออใบบุญก็จุ๊บตัวนะ
จุบใส่ใบบุญกะอาศัย ใบบุญจุบใส่อาศัยหรือเปล่า
เออ แม่น้องเขานึกว่าจะได้ของกินไงเขาก็เลย จุ๊บเพื่อขอของกิน
แล้วนั้นอันนั้นคือ
คมแสนจ้า
คมแสนโอ้โหคมแสน
คมแสนทำอะไรละจ้า
คมแสนนี่จะมีท่าแปลกๆนะต้องรอรอดูก่อนมีท่าอะไร
เออ
เอาเข้าไปเอาเอา
เออ
เออเอา
เออ
เสียงยังหมูนี่ อูด ดูขวางงวงให้เอา
อาชัยหวีผมมั่งลูก
เอา ใช้ลำมวยทะ
ตาเหลือกไม่หยุดเลยอาจารย์
อืม ดู
วันนี้เด็กๆลงน้ำไม่ได้แล้วมั้งน้ำแรง
วันนี้เออวันนี้ลงน้ำได้หรอเคนล่ะเคน ลงน้ำได้แล้วนี่เนาะ ลงน้ำได้เนาะ
ลงน้ำมาได้เนาะอาบน้ำมาได้เนาะ
อาบน้ำอ่ะจ้าง เออไปได้เนาะลงไหม ได้อยู่แหละ
ได้เหรอ
อ๋อ
อ๋อ
เออก็นั่นนะการน้ำตกอยู่นะเออ เออ
ไปไปแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงอาบ
ไปไปกันอยู่แถวนั้นนะไอ้เนาะ เออ เด็กๆถ้ามันน้ำลึกเกินไปก็ไม่ต้องลงนั่นเด็ก
เดี๋ยววันเสาร์น้ำแรงมาก
อืม เอาคมแสน ไปเดี๋ยวเราไปดูนู่นไหม
ไปไปดูสองสาวกัน
ไปดูสองสาวกันใช้ mini heart ได้ไหม <laughs> เอาสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ อีกทีนึงอีกทีนึงสวัสดีครับหน่อย อ๋อ
ทำเสียงเล็กเสียงน้อยได้นะ
เสียง
ใช่ค่ะโอนแล้วโอเคค่ะแม่เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวหนูค่อยไปเก็บนะคะ
นะครับ
ว่าเดินมาใช่ครับ
อ๋อ
ว่ามาดีมาสกรรม
ใครก็ คบตีนใคร ลุงรัดกะแล้วเป็นยังก็
นะไปโรงพยาบาลฉีดยาสองเข็ม
เออลุงหลัดโดนอะไรนะตะขาบใช่ไหมคะ
โอ้ ปาโท
ขึ้นเยี่ยวขี้แก้งนะกัน ตอนเจ้าอ่ะ
อ๋อ สัตว์มีพิษเนาะมันหนีน้ำมา
อ๋อ
แล้วก็มากัดลุงหลัดตะขาบกัดลุงหลัดไปโรงพยาบาลเย็บสอง
สูง
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะฉีดยาสองเข็ม
ยุ้ยนี่หน้าขมจริงนะหน้าขมขมตาดำๆอ่ะ
อืมเขาทา อายไลเนอร์
ถ่ายรูปขึ้นนะยุ้ยอ่ะ
<laughs>
เห็นอย่างเงี้ย
ทาอายไลเนอร์ สองสาวสุดสวยแสนรู้กระยุ้ยค่ะใช่วันนี้ฝนตกนะคะสาวๆเลยไม่ได้ข้ามฝั่งเลย น้ำขึ้นสูงมากเลยนะคะ ขอให้ลุงหลัดหายไวๆค่ะ ลุงหลัดเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้โอเค
เมื่อเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ปวดไหม
ปวดไหมมีไข้ไหมคะ
มีไข้ไหม
ไม่มีเนาะ
ไม่มี
ยังปวดอยู่ไหมคะ
วันนี้หายละสวานี่
โอ้เมื่อวานปวดสุดยอดลุงหลัดบอก
นี่ฮะ ลุงหลัดกับลมคู่ใจ
อืม ลุงหลัดโดนฉีดยาสองเข็ม ตอนนี้คือสัตว์มีพิษมันก็หนีน้ำเหมือนกันเนาะเหมือนคนเราเนี่ยแหละน้ำท่วม
ครับ
เลยหนีขึ้นมา
ตะขาบตรงนี้ตะขาบตัวนี้อยู่ไหนแล้วครับ เอาไปดองเอาไปดองเลยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ ยุ้ยทำไมไม่ดูแลลุงหลัดตะขาบตัวนั้นลอดสายตายุ้ยไปถือว่าโชคดี
โหถ้าถ้ายุ้ยรู้นี่
อืม
ไม่น่าจะแค่ตะขาบครับบ้านครับ อ๋อนี่ไม่ใช่ที่บ้านอีกที่เลยนะหลักใช่ไหม
ที่หลักตรงหลัก๋มา
อ อที่หลัก
สองสาว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาบอกว่ายุ้ยตืบตะขาบให้ลุงหลัดหน่อย ขอบพระคุณดาวจากทุกท่านเลยนะคะ
พรุ่งนี้อยู่ด้านบนนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อยู่ด้านบนหมดเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่ลงมาใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ลงมาเลยเนาะอ๋อ
ไปส่งยายไปฟอกไต
อ๋อพี่ควานลากันเนาะก็เลย
อ๋อ พรุ่งพรุ่งนี้ยุ้ยกับ
สองสาว
แสนรู้ไม่ลงมาเนาะ โอเคนะครับ
ก็คือถ้าไม่ลงมาก็คือไม่ลงมาทั้งคู่
ครับถ้า ถ้าจะลงมาก็ต้องลงมาทั้งคู่
ทั้งคู่
ไปขึ้นยาก
ไปสู่ประตูสวรรค์นะครับ
เด็กไปขึ้นยาก
<laughs> อ๋อเซไปขึ้นหญ้า
อ๋อเซฟไปขึ้นย่า
ไปส่ง แทนไปฟอกไต
อ๋อลุงดัดไปส่งแฟนไปฟอกไตนะครับ
อ๋อ อืม แล้วเหลือพี่โอ๊ตคนเดียว
ลา
พี่โอ๊ตก็ลาอ๋อก็เหลือเซฟคนเดียว
อะไรอ่า เซฟคนเดียวดูสองเชือกเลย
เออก็เดี๋ยวพี่เซฟก็ไปให้ย่า
อ่าครับ
กับสาวๆนี่นี่
ยาแล้วก็เอา
ขยับ
อาหารที่จะ
ได้
นี่
ดูแลเป็นรัก
สวัสดีค่ะกินยาเก่งนะบาลันน่ะ
อืม เรียนแบบพฤติกรรมแม่
เออเนี่ยแม่ที่เหตุผลที่ว่า เอ่อใครนะ วันนั้นแกคมบอกว่าลูกช้างเขาจะเลียนแบบพฤติกรรมแม่เนาะก็คือถ้าแม่เขากินแล้วลูกช้างเขาจะกินอันนั้นเหมือนกันนะคะ
มาแล้ว พังงามีแดด แล้วค่ะพังงา
อ๋อพังงามีแดดแล้ว
ไม่ใช่ชื่อช้างใช่ไหม
ไม่จังหวัดพังงา
<laughs> หยอกหยอกนะครับ
สวัสดีค่ะแอดและทีมงานดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะดีใจที่น้ำยังไม่ท่วมนะคะ เป็นกำลังใจทุกท่านที่ประสบอุทกภัยด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
สวัสดีใบตองบารันเด็กน้อยสุดรอโอ้ยกินนมหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่กินหญ้าข้างแม่ ใช่ไหมเหมือนอยู่ข้างนู้น
ใช่ครับ
อยู่ข้างนู้นขยับไป
แอบแม่อยู่
แอบแม่อยู่วิ นั่นแมงอะไรอ่ะ
น้องหมา
นั่นแมงอะไรเนี่ย
ชลบุรีแต่ก่อนนะแอบไม่ทันชลบุรีแดดร้อนโอ้โหชลบุรีแดดร้อนมาก ชลบุรีแดดร้อนมาก แต่ก่อนนะแอบไม่ทันเลย
แอดก่อพังงาคือช้างที่มีช้างพังที่มีงา
<laughs> ครับผม
มาม่าอร่อยไหมจ้าน้องบารันตอนนี้น้องบารันกินหญ้าแห้งนะคะ
เนี่ยพอเรามาตรงนี้
อืมก็หนีไปทางนู้น
น้องไปตรงโน้นอ่ะไป
แล้วก็ย้ายไปทางนู้น คิดว่าฉันจะยอมแพ้เธอเหรอบางรัน
ไปเลยมาเลย
บารันตาแดง
มาลันกับใบตอง
วันนี้ยังยังไม่เปียกฝนเลยนะไม่ตากฝนเลย
วันนี้ไม่ออกจาก
เออไม่ออกจากคอกดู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 
ร่ม เอื้อมเอื้อมเอื้อม
ไม่ถึงไม่ถึง ต้องต้องแบ่งให้ลูกหน่อยลูกเออ ไปละขวาไปละ
ตอนนี้ตอนนี้น่าจะภาคเหนือที่ฝนตกอ่ะเพราะว่าทางทางนั้นเขา
แล้วก็
เอฟ ซี รายงานมาว่า
ทางภาคกลางใช่ไหม
อ่าแดดออกแดดออกหมดเลย
ภาคกลางภาคใต้แดดออกใช่ไหมคะแม่
แดดดีครับ คุณธวัชชัยก็บอกว่าแดดดีเป็นกำลังใจให้ศูนย์ช้างนะเนี่ย
อืม กรุงเทพแดดแรงจ้าอ๋อภาคกลางกับ ภาคใต้
ฮะ
แดดออกอากาศดี ตอนนี้เราก็เจอฝน
กระหน่ำเลย
ตกทุกวันนะ
สี่สี่วันไหมเนี่ยห้าสี่สี่ห้าวันไหม
ตั้งแต่วันเสาร์อะ
เนาะ
เสาร์อาทิตย์ จันทร์สามศุกร์ตกไหม
ตกศุกร์เหรอเดี๋ยวก่อนนะ
แต่ตกแล้วหยุดไง
อืม
แต่มาวันนี้แหละที่ว่ายังตกแล้วยังไม่หยุดนะคะ แอบไปกินคนเดียวอะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
แอบไปกินคนเดียวอะ
ลาลัน
เออ
ไปนู่นแล้วครับ
<laughs> ต้องการความสงบเหรอกินคนเดียวเด็กน้อย บาลาหนีกล้องอีกแล้วใช่ค่ะ
ปัตตานีอากาศดีค่ะ
เมียงน่านก็กำลังตกเลยเจ้าโอ
เมืองน่าน มันไป้ก่อยไหลไปก่อน หรือหรือว่า
คนละสายคนละสาย
ภาค คนละสายภาคเหนือเนาะ
แม่น้ำน่านของเราเป็น ของเราเป็นแม่น้ำวัง คนละเส้นกัน
วันนี้ตาไม่แดงใช่ไหมแดงอยู่นะฮะ
แดงค่ะ
หรือว่าเป็นอย่างนั้นแหละ
แดงทุกวันน่ะ
เออเก่าครั้งอะ
เออ <laughs> เอายาเกาคางด้วยนะ
น่ารักน่ารัก
อยากให้ส้มจุกมาดูลันลันว่ากินหญ้าทำยังไง <laughs> สายนั้นบางทีกินแล้วก็คายนะคะส้มจุก
จันทบุรีฝนตกเพิ่งหยุดตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อ๋อ ดูจากหนองบัวลำพูค่ะฝนตกทั้งคืนจนถึงตอนนี้ค่ะโอ้เหมือนกันเลยแม่ ศรีราชาร้อนจังบอกฝนช่วยแวะมาตกหน่อย
ขออนุญาตตัดสายทิ้งก่อนนะมีคนโทรมา
เอาเหรอเออตัดเลยค่ะเดี๋ยวเสียงจะเข้าในไลฟ์
ครับ
เหมือนบางที่น้ำท่วมไหมคะ จันจันทบุรีก็น้ำท่วมเหมือนกันเหรอคะ
อ๋อ
วันนี้สองแม่ลูกกินหญ้าแบบชิลมาก เห็นพี่ทูไหม
เดี๋ยวพี่ทุปิดท้ายเนาะเราดูแสนหวัง
ไปดูแสนหวานก่อน ค่ะ
ไป
ไปไปดู ว่ายน้ำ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 
โอ้ อ่ะ
เออ น้ำน้ำ หวานหวานกินหญ้าแซ่บไหมลูก อันนี้อันนี้ใบเห็นในใบปูเลยเห็นใจกราฟมันก็ ฮะ
ใบโก
ใบโขง ตีห่อขนมกับเจ้า อ๋อ
อื
เหรอ
ม
เราไม่รู้จักเลยเราห่อแต่ใบตอง
วันนี้วันนี้แสนหวานเป็น มีแพนด้า
เออ
กินไผ่
วันนี้ตัวแดงเลยลูกไม่ยังไม่ได้อาบน้ำมันก็เจ้า อาบแล้วเล่นโคลนแล้ว <laughs> เล่นทรายอีกแล้ว
แสนหวานแสนหวาน แสนหวาน
อืมพี่เห็นแก่แถมแวบเดียวก็ชื่นใจแล้วเนาะ
เออ
ใบไผ่อย่างอร่อยอร่อยเลยนะแสนหวาน เนี่ยกินกินไม่พอโปรยขึ้นหัวด้วยนะคะแม่แม่
อืม
หวานหวานน่ารัก
ผมสวยที่สุด
เออใช่ผมสวยที่สุดอ่ะหวานหวาน ดวงตาเขาก็สวยด้วยนะคะ ดวงตาเขาใสแป๋วเลย อันนี้ไอ้อะไรนะหนอนนี่โดน
หึ ไหน
มดแดงลุมสกรรม
เออ
เดสมอลเล่และหนอน <laughs> เออเมื่อกี้แกแถมเอาเอาเลมโบนะคะมาส่ง
เห็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้นี่ที่บ้านแกขับบีเอ็มนะครับ
อย่า เบียมอะไร
<laughs> เราเล่นเราเล่น
โอ้ย
แกน่ารักแกแถมอ่ะ
เออ
แกเป็นคนเสียงดัง
เออใช่แต่ไม่มีอะไรใจดี
แต่ไม่มีอะไร
ใจดี <coughs> แสนหวานสวยอ้วบ อวบไหม ก็อวบอยู่นะสมส่วนอยู่นะคะแม่
โอ้ อวบนะอวบนะใหญ่นะ
อืม ก็เขาเป็นช้างที่ขนเยอะเนาะ
อือฮึ
ขนตรงลำตัวเยอะมาก เอ ไอ ช่วงนี้ไม่ลงมาแล้วเหรือคะ
เอ ไอ เหรอเมื่อกี้เห็นไหมไม่เห็นเนาะ
นะ ต้องถามพี่ ไม่มาไม่มาน่าจะต้องถามพี่ควานค่ะ
พี่ควานไปอะไรนะไปช่วยเขา วันเนี้ยพี่พี่พันธ์อะ ไปช่วยเอาเต็นท์
อ๋อ ใช่แล้วแล้ววันนั้นก็คือ เอ ไอ นี่ไง
เหตุการณ์ด้วย
อารมณ์ไม่ค่อยดีก็น่าจะต้องดูอารมณ์ของน้องก่อน
ดูพฤติกรรมก่อน
อ่าดูพฤติกรรมดูอารมณ์ของน้องก่อนถ้าน้องโอเคปุ๊บก็อาจจะเอาลงมาที่ไม่ลงมาอาจจะ
ด้วยสาเหตุนี้ด้วยเนาะ
อ่าอาจจะ ยังไม่ยังไม่โอเคก็ให้น้องอยู่บนที่นอน
ให้คุยกับตัวเองก่อน
เอ่อ <laughs> เข้ามุมเข้ามุม
คุยกับตัวเองก่อนดื้อนะดื้อนะ
เข้ามุมเขาก่อน เอ ไอ โดนปรับทัศนคติหรือเปล่าคะ
ทำเพื่อนอะ
<laughs> น่าจะค่ะน่าจะ น่าจะให้ให้คุยกับตัวเองก่อนให้ทำความเข้าใจตัวเองก่อน โอ
โอ้
้มาอีกแล้ว
อร่อยอร่อย
ใบตองกินไหมคะ กินเหมือนกันใช่ไหม
กินหมด
อ๋อเดี๋ยวแบ่งให้ใบตองด้วยใช่ไหมคะ
ช้างช้างชอบกิน เวลาเดินตามตังอะถ้ามันถ้าเห็นอะจะยื้อกินเลย
เขาถามว่าแสนหวานจะได้เข้าโรงเรียนไหมคะ
ชอบ
ทุกที
ฝึกแบบว่ายกแข้งยกขาตรวจฟันอะไรอย่างเงี้ย
ได้หมดแล้วครับ
อ๋อได้หมดแล้วเหรอ
ครับแต่เราเข้าไปฝึกขี่อย่างเดียว
อ๋อ
อืมฝึกขี่
ตอนนี้น้องหวานทำได้หมดละยกแข้งยกขาตรวจฟงตรวจฟันอะไรต่างๆเนาะ
เหลือแต่ฝึกขี่
อืม <laughs> กินแก้มตุ๋ยเลย แซ่บเลยหวานหวาน
เอ ไอ มีสิทธิ์ไปอยู่ปางแม่วังไหมครับ อันนี้ก็ ต้องดูดู
ต้องดูหลายๆอย่าง
ดูพฤติกรรมดูหลายๆอย่างครับ
เดี๋ยวต้องดูก่อนค่ะดูก่อนเพราะเราก็ยังไม่แน่ใจว่า
ครับ
น้องจะปรับพฤติกรรมตัวเองได้หรือเปล่า
เข้าโรงเรียนผู้ชายหรือเปล่า
<laughs> ชอบชอบแกชอบรักสันโดษหรือเปล่าเนี่ย
อยู่โรงเรียนรวม
อยู่เรียนรวมอาจจะไม่ชอบ
รังรังแกผู้หญิง
เอออาจจะ
วันนั้นมันพาชีไหม
ภาชี
อ๋อพาชีใช่ไหม
เราก็ไม่รู้ไงว่าช้างเขามีภาษาอะไรของเขาหรือเปล่าเพราะเป็นจังหวะที่ภาชีกำลังถอยมาพอดีมาเจอกัน
อืมอืมอืม อืมอืม
ไรไอก็เหมือนยื่นงวงไปนิดนึงว่าเฮ้ยถอยมาทำไมไม่เห็นฉันเหรออะไรประมาณนี้
อ๋อ อืมอืม
อืม นั่นแหละมันก็มีนิดนึงนิดนึง ผมแค่ห่วงภูพานเอง <laughs> แม่จะจะจะจิ้น
ผมแค่ห่วงผู้พาน
เอ ไอ กับภูพานใช่ไหมคะ
ไม่แน่นะ
<laughs>